ไอ้นั่งหันข้างหันเครื่องไม่คุยนะ ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมด้วยสัญลักษณ์ต่างๆเช่นจริงและจริงได้จริงตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้แสดงการสมมูลเราจะพบว่าตัว T ตัว S ตัวนี้ต้องเป็นประพจน์ โอเคไหม แล้วแสดงว่า T ตรงนี้คือค่าความจริงใช่ไหมไม่ใช่ค่าความจริงจะไม่สามารถเชื่อมด้วยเครื่องหมายพวกนี้ได้โอเคไหมและหรืออย่างเงี้ยเชื่อมไม่ได้ ตัวที่เราเชื่อมคือประพจน์โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าให้ T แทนประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง ก็คือถ้าเขียนตัว T ใหญ่ เราไปดูค่าความจริงของประพจน์นั้นนะค่าความจริงต้องเป็นจริงโอเคไหม แล้วถ้าเราไปดูตัว F ตรงนี้แทนประพจน์ ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าประพจน์นั้นต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนสัญลักษณ์อย่างนี้ตัว T และตัว F ไม่ใช่ค่าความจริงแต่เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงหรือประพจน์ ที่ถ้าเราไปพิจารณาค่าความจริงมันจะเป็นเท็จนะครับในหนังสือสอนอเขียนไว้ว่าประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเราเรียกว่าประพจน์จริง ประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จเราเรียกว่าประพจน์เท็จ โอเคไหมแสดงว่าถ้าเราเอาประพจน์จริงและประพจน์จริงผลลัพธ์ที่ได้ก็จะสมมูลกับประพจน์จริงเพราะเครื่องหมายของการสมมูลต้องใช้กับประพจน์ด้วยกันจะไม่ได้ใช้กับค่าความจริงเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ในตรงนี้เราใช้ในตารางค่าความจริงคือตัวที่เป็นค่าความจริงซึ่งค่าความจริงมี2แบบค่าความจริงซึ่งเป็นจริงใช้ตัว T ค่าความจริงซึ่งเป็นเท็จใช้ตัว F ทันไหมแต่ถ้าเราเขียนเราเห็นเขาใช้สัญลักษณ์อย่างนี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์เราจะเชื่อมประพจน์โอเคไหมตัว T คือประพจน์จริงตัว F คือประพจน์เท็จ โอเคไหมประพจน์จริงคือข้อความที่ถ้าเราไปพิจารณาเราจะรู้เลยว่ามันเป็นจริงประพจน์เท็จคือข้อความที่เราไปพิจารณาเราจะรู้เลยว่าข้อความนี้เป็นเท็จนึกออกไหมครับนะstop